สวัสดีครับพบกับรายการชุมชนคนอาสานะครับวันนี้เราพบกันเช่นเคยเวลาเดียวกันนี้นะครับแน่นอนนะครับเรื่องของรายการชุมชนคนอาสาก็จะเป็นการเปิดพื้นที่นะครับให้ทุกท่านได้ทำความรู้จักกับกลุ่มคนหรือว่าชุมชนที่รวมตัวกัน นำเสนอจิตอาสาการช่วยเหลือประชาชนการช่วยเหลือสังคมนะครับวันนี้รายการชุมชนคนอาสามีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งซึ่งรวมกลุ่มกันมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคมนะครับหลายท่านถ้ารู้ว่าเป็นอาชีพอะไรแล้วอาจจะแปลกใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมชุมคนที่มีอาชีพนี้เขาถึงมารวมกลุ่มกันไม่ได้หมายความว่าคนกลุ่มนี้เขาไม่มีจิตอาสานะครับเพียงแต่ว่าด้วยการประกอบอาชีพด้วยวิธีการดำรงชีวิตนั้นพวกเขาต้องใช้เวลาทุกวินาทีให้มีค่ามากที่สุดนะครับ เรากำลังพูดถึงคนที่ประกอบอาชีพแท็กซี่ครับแท็กซี่เนี่ยเขามีการรวมกลุ่มกันเป็นชมรมแท็กซี่อาสาขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์หลักก็คืออาสาช่วยเหลือกิจกรรมสังคมต่างๆแล้วก็ช่วยเหลือทั้งผู้โดยสารและก็คนขับรถแท็กซี่ด้วยกันเองนะครับที่มาที่ไปของชมรมแท็กซี่อาสาเกิดขึ้นได้อย่างไรมีวัตถุประสงค์อะไรนะครับและการทำงานที่ผ่านมาประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนมีว่ามีอุปสรรคอะไรหรือไม่และต้องการความร่วมมือจากฝ่ายไหนบ้างนะครับวันนี้เราจะคุยกับชมรมแท็กซี่อาสานะครับแขกเชิญสามท่านที่ให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้นะครับท่านแรกคุณ อุดรขันตีนะครับเป็นประธานชมรมแท็กซี่อาสานะครับท่านที่สองคุณบุญเสริมสมพงศ์เป็นรองประธานชมรมแท็กซี่อาสาและท่านที่สามคุณสฤษดิ์ใจเที่ยงนะครับเป็นสมาชิกชมรมแท็กซี่อาสานะครับสวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมคงต้อง ให้คุณอุดรเล่าให้ฟังแล้วแหละว่า
ครับ
ชมรมแท็กซี่อาสาเนี่ยตอนแรกผมได้ยินผมก็เออ มันจะมีเหรอเพราะคนโดยโดยวิธีการประกอบอาชีพก็อย่างที่บอกว่า
ครับ
ทุกวินาทีเรามีความมีมีคุณค่ามี
มีมี
ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วยังไงฮะชมรมแท็กซี่อาสาเกิดขึ้นได้ยังไง
จริงๆแล้วเราชมรมนี้ตั้งมาเป็นสิบปีนะครับ
เอาเหรอฮะ
ครับนานแล้ว
อืมใครเป็นคนก่อตั้งครับตอนนั้น
ก็ความคิดเพื่อนๆด้วยกันนะครับ
ครับ
ก็คิดว่าเอ๊ะต่างคนต่างอยู่นี่มันมันไม่ได้ เราจะต้องมี กลุ่มหรือว่าตั้งชมรมขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง
อืม
ก็เลยคิดว่าอ้าวตั้งเป็นชมรมแท็กซี่อาสาซะเลย
อืม
ก็เพื่อจะได้คือจริงๆแล้วเราก็ช่วยแล้ว แต่มันไม่มีไม่มีชมรมไม่มีองค์กร เหมือนกับว่าตัวคนเดียวมันก็
อืม ครับ
ไม่ไม่สนุกอ่ะ
นะฮะ
ก็เลยหาเพื่อนๆมารวมมือกัน
ครับ
ตรงมติว่าเราเอาชื่ออะไรดี ก็เลยเอาชมรมแท็กซี่อาสา
ครับ
ก็ตามความประสงค์เราก็มันก็ต้องตามตามชื่ออยู่แล้ว
ตอนตอนที่ก่อตั้งนี่มีมีสมาชิกเยอะไหมครับคุณอุดร
ตอนแรกก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
อ่า
ครับ ก็มีเฉพาะคณะกรรมการแล้วก็สมาชิก แต่ตอนนี้ก็ ก็ยังเหนียวแน่นถึงเราจะไม่ได้ดังมากแต่เราก็ยังช่วยอยู่กันตลอดเวลา
ครับ อืม คุณบุญเสริมนี่เป็นเป็นสมาชิกเริ่มก่อตั้งด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ด้วยกันครับ
ครับ
ครับเป็นไงฮะปฏิกิริยาคนขับรถแท็กซี่ตอนแรกๆเนี่ยมีคนตั้งข้อสงสัยตั้งไปทำไมวะตอนนี้เวลาหากินก็แทบจะไม่มีแล้วมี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 ฮะ
ครับคือคือจริงๆจุดประสงค์ของเราเนี่ยคือมารวมตัวกันเพื่อได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันใครมีความรู้อะไรก็มามาแบ่งกันอย่างเงี้ยครับคือเราได้มาช่วยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็
ครับ ครับ
จุดสำคัญคือว่าเราเราจะไปที่ไหนคือต่างถิ่นต่างที่ต่างหมู่บ้านต่างตำบลที่เราจะต้องไปแล้วก็อาศัยเพื่อนๆกันเราในกลุ่มสมาชิกเราเนี่ยบ้านอยู่หมู่นู้นที่เราก็สอบถามกันหมู่บ้านนี้อยู่ที่ไหนเอาไปทางโน้นนี่อยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็ได้ช่วยซึ่งกันและกัน
อืม ฮะ อื
ต่างคนต่างสอบถามกันอย่างก็คนนี้จะไปหมู่บ้านเออที่แถวบ้านพี่เนี่ยแถวนี้ซอยนี้อยู่ที่ไหนนะอะไรเงี้ยประสานงานแล้วก็การช่วยเหลือกันก็
ม ครับ
เราก็อาศัยว่าใครอยู่ใกล้เรารู้มาก่อนเอ๊ะรถคันนี้เสียอยู่ใกล้ไหมไปช่วยหน่อยอะไรเงี้ยเราฟังจากคลื่นมาต่างๆจากคลื่นวิทยุบ้างจากบางทีคนรู้จักมาก็โทรมาหาสายตรงว่าเป็นยังไงพอเราโทรมาหาเราอยู่ไกล
อืมอืม ครับ
เราก็ไปหาเพื่อนแล้วบอกเออแถวๆอยู่แถวรังสิตมีใครอยู่ใกล้มั่งรถเพื่อนกันเสียแล้วเขาขอร้องอะไรเงี้ยเราก็ไปช่วยกันเพราะพวกเราต้องอยู่บนถนนยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับตอนนี้
อืม ครับครับคุณสดิษฐ์ล่ะครับไม่แน่ใจว่าอยู่ในสมาชิกรุ่นก่อตั้งอะไรไหมฮะ
ก็ มาเป็นสมาชิกช่วงหลังครับ เพราะว่า
ช่วงหลัง
ผมก็เมื่อก่อนนี้ก็เคยอยู่ที่ แท็กซี่บนเราเมื่อก่อนนะแต่ว่าโดนยุบไปนะครับ เพราะว่า
อืม
ภาคหลังมาก็มีแท็กซี่อาสา มีแท็กซี่ร่วมด้วยช่วยกันก็หลายกลุ่มนะครับเพราะว่าผมมองแล้วมันเป็นกิจกรรมที่ช่วยเหลือประชาชน
ครับ อื
นะครับเวลา
ม
เขา ตกทุกข์ได้ยากลำบากเนี่ยแล้วบางคนก็เพิ่งหนีร้อนมาเพิ่งเย็นนะครับก็
อ่า ครับ
หลายครั้งที่ได้รับการช่วยเหลือ อย่างผมก็ได้ช่วยเหลือไปหลายคนนะครับที่
ครับ
เวลาผู้โดยสารเขาเดือดร้อนนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เพราะว่า ชมรมทุกชมรมเนี่ยคือตั้งเป้าว่าคนแท็กซี่เนี่ยเมื่อก่อนมันไม่มีใช่ไหมครับ
อ่า
ตอนนี้ที่พวกเราได้สัมผัสกันก็ได้รับความ ลำบากก็ก็พอสมควรเมื่อก่อนเรามองเห็นความลำบากของของคนหลายคนแล้วก็มา ตั้งกิจมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับก็
ครับ
ก็ส่วนที่พวกเราได้ทำ
อย่างที่คุณสฤษดิ์บอกว่าตอนแรกเคยอยู่ชมรมนั้นชมรมนี้
ครับ
ชมรมที่อยู่มันมันล้มไปหรือว่าเลิกไปฮะ
เอ่ อหมายถึงว่า
ของเก่าๆก่อนที่จะมาอยู่ชมรมแท็กซี่อาสาเนี่ยฮะ
ครับเพราะว่าช่วงนั้นก็คือแท็กซี่บ้านเรานะครับ
ครับ
สมัยที่ยังไม่มีแท็กซี่มิเตอร์นะฮะต้องยอมรับเพราะว่าพอตอนหลังมาเป็นแท็กซี่มิเตอร์เกิดขึ้นมาก็ทุกคนก็ต่างไป
อ่า
มุ่งมั่นในการ
อืม
<laughs> หาเงินใช้ค่างวดรถตัวเอง
ครับ
มันก็เลยไม่มีใครเข้าร่วมกิจกรรมเมื่อก่อนก็เก็บข้าวเก็บของเนี่ยส่งผู้โดยสารคืนนะครับก็
อื ม
เยอะเหมือนกันนะครับสมัยก่อนนี่ถ้าตามดูประวัติเก่าได้นะ
แต่ว่ามันไม่มีองค์กรที่ที่ชัดเจนว่าเป็นชมรมอะไรเป็นกลุ่มอะไรอ๋อ
ก็เป็นชมรมเหมือนกันครับ แต่ว่าแต่ว่าช่วงหลังนี่พอดีก็เรื่องแท็กซี่มิเตอร์ออกมาก็ก็อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นี่ว่า
ทุกคนก็ต้องไปหาค่างวดก่อน
ต่าง ต่างคนก็เลยไม่มีเวลาเข้าไปรวมกันก็เลยก็ต่างคนต่างไปพอดีกลุ่มนี้ก็ขึ้นมาเอาเพราะมันเป็นจิตอาสาที่จะช่วยเหลือ
อ่า ครับ
พี่น้องประชาชนเราก็เอาตรงไหนกลุ่มไหนชมรมไหนดีแล้วก็ไปร่วมกันนะครับ
คุณอุดรตอนแรกที่ที่ตั้งชมรมแท็กซี่อาสาขึ้นมาผมฟังทั้งจากคุณบุญเสริมคุณสดิษฐ์คุณอุดรตอนแรกเนี่ยเหมือนกับว่าเราเราตั้งขึ้นมาเพื่อจะช่วยเหลือแท็กซี่ด้วยกันเองก่อน หรือไหมหรือว่ายังไงฮะเราขยายไปถึงผู้โดยสารหรือว่า
คือ
คนตกทุกข์ได้ยากอื่นนี่ยังไง
คือเริ่มต้นจริงๆนะครับ
ครับ
สาเหตุก็คือมันมีแท็กซี่ตาย ถูกฆ่าปาดคอมั่งถูกจี้ถูกอะไรตายใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับครับ
เราก็เลยตั้งเป็นชมรมขึ้นมาเพื่อจะ ประชาสัมพันธ์ทางสถานีวิทยุ
ครับ
แล้วก็ ช่วยกันนะครับ
อืม
ช่วยกันเสร็จในกลุ่มแท็กซี่ นะครับพอผู้ฟังได้ยินว่าเห็นว่าเป็นเป็นโครงการที่ดี
ครับ
นะครับก็ผู้ฟังทางบ้านได้ยินแล้วก็มาช่วยกันเสร็จแล้วนะครับเรื่องนี้ก็รู้สึกว่า คนฟังเยอะ
อืม
ก็เลยขอความช่วยเหลือ
ครับ
เราก็ต้องเขาเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่า งูเข้าบ้าน อะไรล่ะ
อืม
คือทุกอย่างนะครับเราทำเราทำได้
งูก็ไปจับด้วยเหรอฮะ
มีครับมี
อ๋อคือคือตอนแรกเนี่ยเราก็ตั้งขึ้นมาโดยวัตถุประสงค์คือต้องการที่จะ
ครับ
ช่วยเหลือเพื่อนๆแท็กซี่ด้วยกันเองก่อนแต่หลังจากที่
ครับ
พอมีข่าวไปว่ามีแท็กซี่อาสาแบบนี้เนี่ย
ครับ ครับ
คนที่เขาฟังวิทยุหรือว่าคนที่เขารับรู้ว่ามีชมรมนี้
ครับ ครับ
เขาก็มาขอความช่วยเหลือ
มาขอความช่วยเหลือ
แล้วยังไงไปไปไปจับงูได้ยังไงฮะไปถึงเดินไปขับรถผ่านไปหน้าบ้านเขาแล้วก็มาโบกรถ
คือ คือทีมงานของเรานี่
ฮะ
มีอุปกรณ์จับงูเลยนะ
ฮะ
ครับมีอุปกรณ์จับงูถึงผมไม่มีแต่คนอื่นก็มี
ติดรถไปเลยเหรอฮะ
ติดรถไปเลย <laughs> แท็กซี่นะครับ
อ้าว เอาเหรอฮะ
เพราะว่าเพราะว่าแต่ละคนนี่ไม่ใช่ว่ามาเจาะจงอยู่เฉพาะชมรมแท็กซี่อาสานะครับ
ครับ
เพราะว่าคนคนหนึ่งนี่อยู่หลายองค์กร อย่างคุณสถิตนี่ก็อยู่ที่สุวรรณภูมิก็ดูแลทางด้านสุวรรณภูมิ
ครับ
อย่างคุณบุญเสริมเนี่ยก็ดูแลทางรังสิตคือเราจะมีทุกโซนในกรุงเทพมหานครนะ
อืม เดี๋ยวคนจับงูเนี่ยเป็นคนขับแท็กซี่ด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับคนขับแท็กซี่
แต่เขามีความรู้เรื่องจับงู
คือคือผมก็เคยไปจับครับ
<laughs> ฮะเหรอฮะ
คือเราจะมีอุปกรณ์ของเราเลยแหละแม้กระทั่งเรื่อง
อื ม
ลืมคนลืมกุญแจไว้รถเราก็ต้องมีอุปกรณ์ของเรา ช่วยได้ครับ
อืมอืม
ครับ
คุณบุญเสริมเคยมีเคสอะไรที่ที่ต้องไปให้การช่วยเหลือแล้วเราคิดว่าโอ้มันไม่
คือจริงๆแล้วระยะสิบปีที่ว่าที่ทำมันมันมีเยอะมากครับ แต่ว่าเราก็เป็นบางเคสคือในรถของเราเนี่ยจะมีอุปกรณ์ช่วยเหลือสังคมอยู่เยอะ
ฮะ ครับ
จากการช่วยอุปกรณ์ซ่อมรถเบื้องต้นเครื่องมือลากจูง
อืมอืม อืม
แล้วก็อุปกรณ์ในการเปิดประตูรถกุญแจรถอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เครื่องมือเราจะมีในรถไว้เราก็สามารถจะช่วยเหลือได้
อ่าฮะ
แม้กระทั่งว่า การเป็นปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยอย่างพวกผมเนี่ยก็ไปอบรมเป็นเป็นหมอถนนไปช่วยคนทำคลอดในรถได้ช่วยปฐมพยาบาลคนได้คือ
ครับ อ่
ครับ
เคยเคยอบรมมาแล้วจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับเขาเรียกว่าหมอถนน
า ครับ อืม
เหมือนกับจะเป็นข่าวทุกวันนี้ที่ตำรวจจราจรทำได้นะเราก็ทำได้เหมือนกันอย่างนั้นเราก็อบรมกันมาแล้ว
เคยเคยทำคลอดบ้างหรือยังคุณ
โอ้ยไม่เคยก็เคยเดี๋ยวขึ้นแล้ววิ่งไปทัน <laughs> ใช่ก็
<laughs> เออ
คือหลายๆเคสพวกเราแล้วพวกเราส่วนใหญ่ก็เป็นได้รับการอบรมมาจาก ตำรวจนครบาลเป็นสมาชิกแจ้งข่าวอาชญากรด้วยนะครับคือข่าวข่าวต่างๆเราสังเกตรูปพรรณคนร้ายเราจะรู้หมดอะไรเงี้ยสังเกตดูแล้วที่ไหนมีแหล่งมั่วสุมอบายมุขต่างๆคดีหลายๆคดีจบลงด้วยอาสาพวกเรามีเยอะครับแต่บางครั้งเราก็ไม่กล้าเปิดตัวบอกอะไรอย่างงี้เพราะเราก็ต้องแต่จริงๆเราจะสามารถประสานงานเจ้าหน้าที่ลักษณะคนร้ายคนร้ายคดีไปทำก่อเหตุมาแล้วขึ้นรถไปเนี่ยบังเอิญขึ้นรถเราหรือรถเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนก็โทรไม่กล้าบอกก็โทรบอกเราเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะประสานงานเรามีโค้ดกันอยู่รู้เหมือนกับเราพวกเราเนี่ยเป็นช่วยเจ้าพนักงานมาในตัวเป็นอาสาเพราะเรามีจิตอาสาอยู่แล้ว
ครับ อืมอืม ครับ อ่า ครับ ครับคุณคุณอุดรกลับมานี่เรื่องของไอ้สารพัดกลวิธีที่เราต้องช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยทั้งเรื่องของเป็นเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่ในการติดตามคนร้ายนะฮะจับงูทำคลอด
แน่นอนเลย ครับ
ให้ความช่วยเหลือเรื่องของแบตเตอรี่หมดบ้างรถเสียบ้างเนี่ย
ครับ ครับ
แสดงว่าแท็กซี่ทุกคนในชมรมของคุณอุดรเองเนี่ย
ครับ
จะต้องมีมีการอบรมหลักสูตรให้ความรู้เบื้องต้นในแต่ละประเภท ใช่ไหมฮะ
ก็ก็คือแต่ละประเภทที่กล่าวมานี้
ครับ
ทางชมรมของเรานี้ก็มีความสามารถทำได้
อืมแต่แต่ทุกคนไหมครับหรือว่าเป็นเฉพาะบางคน
ก็อยู่ที่ว่าคือจะบอกว่าทุกคนก็ไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่าทุกคนมีจิตใจอาจจะไปให้กำลังใจกันก็มี
ครับ อืมฮะ
นะครับเพราะบางคนไม่มีอุปกรณ์
หรือไม่ก็ทำตัวประสานเออรู้ว่าแท็กซี่คนนี้มีความสามารถเรื่องนี้นะก็ประสานให้แท็กซี่คนนี้ไปช่วย
ครับ ครับ
อืม
ข้อสำคัญคือการช่วยเหลือคนเนี่ยถ้ารถจอดเสียเนี่ยถ้าทุกคนได้ยินข่าวเขาก็จะมา
อ่า ครับ
มาให้กำลังใจโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยการที่เราจะช่วยเหลือคนครับ
อ่า
เราจะต้องจอด จอดข้างหลัง
ครับ
หรือว่าหาอะไรมาวางไว้
อืม
กันว่ารถคันอื่นจะมาชนไม่ใช่ว่าไปช่วยแล้วตัวเองไม่ปลอดภัยก็ไม่ได้นะครับ
อ๋อ
เหมือนอย่างที่เคสตอนนี้สมาชิกของเราคุณเสนอใช่ไหมครับไปช่วยที่มีข่าวไปช่วยคนอยู่บนทางด่วน
ครับ ครับ
แล้วถูกรถ
ชน
ชนอัดเข้าไปตอนนี้พิการเดินไม่ได้ครับ
เอออันนี้ก็เป็นบทเรียนหนึ่งที่เราต้องมาปรับวิธีการช่วยเหลือ
นั่นแหละฉะนั้นแล้วเราต้องระวังก่อน
อ๋อ
ก่อนที่จะไปช่วยคนอื่นเขา
ครับ
เราต้องดูแลตัวเราเองด้วยนะความปลอดภัยตรงนี้ต้องต้อง
อืมอืม
สำคัญคือแท็กซี่หรือว่าอยากจะฝากถึง คนที่ ประสบการณ์ไม่ค่อยมีนะฮะไม่ใช่ว่าเขาเพราะว่าประสบการณ์ของผมนี่อยู่บนท้องถนนนี้ตั้งแต่สมัยหนึ่งทอ
อ่า
เราก็รู้ว่าจะทำยังไงเพราะเราได้รับการอบรมมา
ครับ อือฮึ
จาก วิธีการที่ที่ที่เขาถูกต้องเพราะการที่จะไปช่วยเหลือก็อย่างที่ว่าคือเราต้องดูแลความปลอดภัยเราซะก่อน
ที่ถูกต้อง อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าคนเจ็บแล้วจอดรถวิ่งเข้าไปเลยโดนสวนไม่ได้เราต้องจอดห่างๆไว้หรือหากลวยยางที่อะไรมากันไว้
ครับ
แล้วแล้วเพื่อนเราก็จะมาดูแลอีกในฐานะที่เราเป็นชมรมด้วยกัน
ครับ
ลักษณะ
คุณสดิษฐ์เองเนี่ยอยู่ที่แถวๆสุวรรณภูมิซึ่งก็ต้องเรียกว่าเป็นประตูใหญ่เลย
ครับ
ที่จะมีคนเข้ามาในประเทศเรา
ครับ
วิธีการทำงานของของคุณสดิษฐ์อันนี้ผมคิดด้วยตัวเองนะครับว่า
ครับ
อาจจะต้องเกี่ยวเนื่องกับเรื่องภาษาด้วยใช่ไหมฮะมันมัน
ใช่ครับ
มีความลำบากไหมครับในการที่จะหรือว่าเราต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลา
ก็บางทีก็ต้องเป็นครูพักลักจำด้วยครับ
อ่า
เพราะว่า ที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยต้องยอมรับว่ามันหลากหลายภาษามาก
ครับ
นะครับ ส่วนมากแท็กซี่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ
ส่วนใหญ่
ถ้าส่วนใหญ่นะครับ
อ่า
ก็พอตอบโต้ได้ เพราะบางทีต้องแกะคำพูดเขานะครับ
อ่า
ของผู้โดยสารนะครับ อ่า
หรือก็ใช้ภาษาใบ้เอาส่วนมากถ้าถ้าทำไม่ได้ใช่ไหม
ก็บางทีก็ คือคือต้องย้ำนะฮะบางทีก็
ฮะ
slow please บ้างแล้วก็ให้เขาพูดช้าหน่อย
ครับ
อ่าแล้วก็เวลาเขาพูดช้ามาโอ้เราก็ยังจับใจความได้เพราะว่า
อืม
สถานที่ ในกรุงเทพและปริมณฑลเราเนี่ยก็บางที่ก็เป็นโรงพยาบาลบางที่ก็เป็นสถานทูต
อืม อืม
นะครับบางที่ก็เป็นเกสต์เฮาส์นะบางที่ก็เป็นโรงแรม
อืม ครับ
นะครับแล้วก็จะสื่อสาร ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
อืม
แล้ว
คือคือที่สุวรรณภูมิเนี่ยผมว่าจะมีความลำบากที่ว่าต้องต้องมีต้องพยายามสร้างความประทับใจ
ก็เป็นปัญหา ครับ
ให้กับชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่เพียงแต่แท็กซี่หรอกคนไทยทั่วไปก็ด้วยเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าแท็กซี่เนี่ยสัมผัสกับชาวต่างชาติเยอะกว่าแล้วเราเราในกลุ่มของคนที่อยู่ที่สุวรรณภูมิของแท็กซี่ด้วยกันเองเนี่ยเราเราเราคุยกันยังไงไหมฮะว่าเออทำยังไงดีที่จะให้ชาวต่างชาติประทับใจเราเราต้องบริการดียังไงเราต้องดูแลรถอะไรยังไงเราใช่ไหมฮะ
ครับผม ก็คุยครับก็คณะกรรมการก็ประชุมแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ให้กับ สมาชิกแต่ละกลุ่มได้ทราบนะครับว่า
ครับ
คือทาง สนามบินนะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
อืม อืม
เขาก็มีเพราะว่าการท่องเที่ยวเขาจะไปอบรมบ่อยนะครับ
ครับ
ให้เรื่องภาษาด้วยแล้วก็ให้การต้อนรับนะครับในการ จะไปปฏิเสธผู้โดยสารอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็
อ่า
หรือว่าเป็นคนไทยหรือต่างประเทศนะครับ
อืมอืม
เราก็ต้องต้องรับส่งนะครับ
ครับ ก็ก็อย่างที่บอกก็คือบางทีเรื่องอย่างที่คุณบุญเสือบอกเมื่อสักครู่บางทีจะมีเรื่องของ คนร้ายซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับถ้าสมมติว่า เป็นคนร้ายข้ามประเทศมาอะไรนี้เราเราได้รับการขอร้องหรือว่าได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่บ้างไหมครับว่า
คือ
ให้สังเกตสังกาบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับตรงตรงนี้เราต้องยอมรับว่าเราไม่มีความรู้เรื่องเรื่องผู้ร้ายข้ามแดนหรือว่าต่างประเทศเนี่ยคือเราดูไม่ออกถ้า ไม่ใช่ตำรวจสันติบาลแล้วก็ทีนี้
อ่า ครับ
เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เพราะว่าเรามีหน้าที่ที่จะส่ง
อืม
ผู้โดยสารอย่างเดียวนะครับ
ครับ แต่แต่เราก็จะต้องถ้าสมมติได้รับการร้องขอเราก็ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือ
ครับเขาก็ช่วยครับ
มีมีมีจิตจิตอาสาลักษณะพิเศษอะไรที่แตกต่างจากการรับส่งผู้โดยสารธรรมดาในบริเวณในเมืองไหมครับสำหรับที่สุวรรณภูมิ
ก็ก็มีฮะก็มี อย่าง วิทยุอาสานะครับที่ของ
ครับ
ต้องขออนุญาตว่า วิทยุเครื่องแดงนะครับแล้วก็ขึ้น
ฮะ
สองสี่ห้าเมกะเฮิรตซ์อย่างนี้นะฮะ
อ่า
เป็น ของ นภาสยามมั่งนะครับก็
อ่า
หัวจุกบ้างนะตอนนี้ก็มีเครื่องดำนะครับ
อืม
ก็ก็มีการประสานช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับก็แจ้งรายงานการจราจร
อืม ครับ
การติดขัดช่วงเช้าช่วงเย็น
ฮะ
นะครับก็ ก็หลากหลายในการให้ความช่วยเหลือเพราะว่ามันสื่อสารได้ไกลนะครับวิทยุสื่อสาร
ครับ ครับเนี่ยนี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับกิจกรรมของชมรมแท็กซี่อาสาซึ่งเราทำความรู้จักกันในเบื้องต้นก่อนนะครับว่า แท็กซี่นี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับมีวัตถุประสงค์ในการที่จะช่วยเหลือแท็กซี่ก่อนในเบื้องต้นหลังจากนั้นก็ขยายความช่วยเหลือออกไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาลองดูวิธีการถ้าหากว่าเกิดกรณีที่ต้องการขอความช่วยเหลือจากชมรมแท็กซี่อาสาแล้วขั้นตอนการปฏิบัติการให้การช่วยเหลือจะมีอะไรบ้างพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ